สวัสดีครับ สวัสดีนานาเนาะครับ สวัสดี FC เนาะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับมื้อนี้โจอีสานบ้านนาสิพามา หาเลาะยิงปลาเนาะครับ อยู่เขื่อนเนาะครับ อยู่ห้วยจระเข้มากเนาะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับ เพิ่งมาถึงหมายเนาะครับ แต่ว่าหม่องนี้ บ่ทันเห็นปลาขึ้นอยู่เนาะแต่ว่าสิพาไปโซนทางพุ่นครับ ฟังทางพุ่นเนาะ ที่เห็นที่ยิงปลาเมื่อวานนี่ครับผม ได้มีโอกาสเนาะครับ มายิงไม้ ในเขื่อนเนาะครับ เพราะว่าบ่ได้มาโดนนะครับเมื่อวานมาเบิงนานาเขาเจ้าตั้งบันไดก็เต็มหนองเลยครับนานาครับ ผมก็มีบันไดอยู่แต่ว่าเอามาบ่ได้เนาะครับ ขั้นเอาบันไดมาได้สวยเลยครับนานาครับ ได้ยิงปลานิลก็ขึ้นดีอยู่ครับผม เนาะ ช่วงนี้น้ำมันบ่ทันได้ขึ้นเนาะครับน้ำมันแห้งลงคุณ ไปเดี๋ยวถ้าไปลุ้นนำกันครับผมว่าจะได้ผลงานบ่เนาะครับมื้อนี้เนาะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ ครับนั่นนะ เขาเจ้ามีเรือนะครับเนาะเขาเจ้าก็เลย ลงไปยิงแถวป่าบัวข้างใต้ใดนะครับ ส่วนผมบ่มีก็เดี๋ยวขี่รถ เลาะข้างๆนี่แหละครับนั่นนะครับผมว่านก็ ยิงอยู่ข้างๆมุมทางนั้นเนาะ ก็มีปลาขึ้นดีอยู่ครับ ไปเดี๋ยวขับเป็นรถน้ำกันครับผมว่าจะได้ผลงานบ่ เดี๋ยวซ้ายๆมากก็สิเต็มเบิดเลยน้ำแถวป่าบัวน้ำมูนี่ครับผม ปลานิลครับนั่นน่ะ ลงซ้ำ ไปซ้ำ เอาหน้าๆครับเมื่อกี้ ขี่รถมาหอดนี่ปลานิลแล่นแตกบึ้มเลยวะ แต่น้ำขุ่นครับล่มพร้อมบัดนี้ โอ้ย น้ำมันขุ่นแห้งเนาะครับ ปลาแตกเลยเมื่อกี้ขี่รถผ่าน ผมก็เลยจอดเนาะ น้ำมันขุ่นครับผมน้ำมันบ่ได้ลึกดอกแต่มันขุ่นครับ เลี้ยวไปเห็นปลา ปลานิลแตกบึ้มเลยเมื่อกี้ ใส่งามเลยครับ เดี๋ยวทะลุน้ำกันครับผมว่าจะได้ซับบ่ ว่าปลานิลแล่นขนาดเลยเมื่อกี้นี่มันล่มเนาะ ไปหาหมอง ที่มีใบบัวบังจักหน่อยครับผม เปิดกล้องมาท่านครับนานาครับ แต่งามครับผมนี่ มันมาครับลุ้นกันต่อครับผม เปิดกล่องว่าท่านครับนั่นนะ <laughs> สองเทือแล้วสองโตแล้วครับผม เปิดกล่องว่าท่านเนาะ ใส่งามอยู่ครับปลานิลครับ เฮ้ยของ เปล่าเนาะ ป่ามันบ่ค่อยนิ่งให้ยิ่งเนาะครับเพราะว่ามันหล่องมันไป ลอยไวเนาะครับก็เลยเปล่าครับ เอา มันมานะครับนั่นนะวันจิมบ่ได้ป่าแล้วมื้อนี้ เวลาเปิดกล้องมัน ยิ่งบ่ถึงเนาะ <laughs> อู้ใส่งามเลยครับผม ลูกดอกของเนื้อบาน ของใส่แล้วลูกดอก ดอกของครับนั่นน่ะ ไปขัดกับตัวใดเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ลงไปเอาลูกดอกก่อนครับนะครับ นะครับนาครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับผมใส่งามเลยครับผม ใส่งามเลยครับ สวยงามครับ นี่มีห้อย ยิงครับ นี่ มีห้อยยิงอยู่ครับผม ยิงถากๆเนาะ แต่อันนี้เพิ่งยิงใหม่ครับ นี่เขาทองครับนั่นนะครับ เกือบบ่ถืออีก เกือบมันรอดอีก เนาะป่ามันล่องไว้ครับมัน บ่นิ่งให้ยิงครับยิงสวนเรา ไป แต้มที่สองมาแล้วครับนั่นน่ะ เปิดกล้องมันยิงบ่ถือจักเถื่อ <laughs> เวลาเปิดกล้องบ่ทันละแม่นขนาดบ่ได้ช็อตยิงแล้วครับผม แต้มที่สองครับผมไปเดี๋ยวทะลุนกันต่อเนาะ คนยิงครับนั่นน่ะ ถือดิ ฮะ เธอหลายโพด เอาบ่ถืออีหลีเลย โอ้ยมาตั้งสามตัวยิงปลาบ่ถือ ว่าอิหยังวะมื้อนี้ โอ้ยปลาลอยลง เพื่ออะไร มันหนัก ตัวใหญ่นะ โอ้นั่นนะครับแม่นปลาบ่วะ โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่ ใส่งามเลยครับ มันบ่ขึ้นเนาะ ไอ้เหี้ยข้ามอีกนะ ยิงปลาข้ามเยอะ ปลานิลครับนั่นน่ะ ขึ้นทึ่งรถตัว อยู่ฝั่งทางพุ่นเนาะครับเนาะ สองโตเลยเมื่อกี้เนี่ยได้ ไปใส่ละบัด หายจ่อย ต้องรอไหมครับผม ใส่งามเลยเมื่อกี้ เอานั่นนะครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม <laughs> ก็ถือว่าบ่แห้วนะครับเนาะ ก็ได้สองแต้มครับ ใส่ก็งามอยู่ครับ นี่ครับผม ใส่งามอยู่ครับ เสียดายครับยิงบ่ถือ 3-4 ตัวเลย ปลามันลอยไวเนาะครับมันบ่นิ่งครับ นี่ครับ ใส่ก็งามอยู่ครับผมได้สองแต้มครับผม ยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนาในเด้อครับ นาสุขุสุขคนเนาะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ เอาคลิปนี้ฝากปลานิลสองแต้มครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับผม โดนๆได้ออกหมายยังมือเว้นเทื่อนึงเนาะครับเนาะช่วงนี้กับฝนบ่ตกเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม